สวัสดีครับ วันนี้ ก็เป็นวิดีโอแรกนะครับของของ KruFee นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ นะครับ ในเรื่องของการ หาตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะครับ หรือก็คือหรมนะครับ โดยวันนี้เนี่ยจะพูดคุยเกี่ยวกับการหาตัวประกอบและการแยกตัวประกอบก่อนนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการหาตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบก็คือ จำนวนกลุ่มจำนวนหนึ่งนะครับ ที่สามารถหารจำนวนนั้นได้ลงตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามาดูรูปกันก่อนนะครับ อ่ะนะครับ เรามาดูรูปกันก่อน โดยจากรูปเนี่ยครับ จากรูปนี้ต้องขอบคุณภาพจากหนังสือเรียนสสวทนะครับ มีการจัดกลุ่มของลูกอมนะครับ จัดกลุ่มของลูกอมที่มีทั้งหมดอยู่ หก เม็ด นะครับ หก เม็ด โดยการจัดกลุ่มแบบที่หนึ่งนะครับ ก็จะกับจัดกลุ่มแบบ กองละ หนึ่ง เม็ดนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด หก กอง นะครับ แบบที่สองก็จะจัด เป็นกองละ สอง เม็ด ก็จะได้อยู่ สาม กอง สาม กองนะครับ แบบที่สามเนี่ยก็จะได้ กองละ สาม เม็ดนะครับ จะได้อยู่ สอง กอง และสุดท้ายนะครับ แบบที่สี่นะครับ ก็จะได้อยู่ หก เม็ดนะครับ ก็คือจะรวมกันได้ หนึ่ง กอง นะครับ จากภาพดังกล่าวนะครับ เป็นการแสดงถึงการหาลงตัวนะครับ ของจำนวน หก นะครับ คือ หก หาร หนึ่ง หรือก็คือนะครับ ก็คือลูกอม หก เม็ด นะครับ แล้วก็แบ่งกองละ หนึ่ง หนึ่ง เม็ดนะครับ ก็จะได้ อยู่ หก กองนะครับ สอง ก็คือ หก หาร สอง จะได้เท่ากับ สาม หก หาร สาม เท่ากับ สอง แล้วก็สุดท้ายนะครับ หก หาร หก ก็จะเท่ากับ หนึ่ง นะครับ หรือจะเรียกว่า จำนวนเหล่านี้นะครับ ที่เป็น หนึ่ง สอง สาม หก นี่ครับ คือตัวประกอบของ หก นะครับ ตัวประกอบก็คือจำนวนที่หารจำนวนนั้นได้ลงตัว จึงเรียกว่าตัวประกอบครับ แล้วครูจะแนะนำการหาตัวประกอบโดยใช้วิธีการคูณนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาตัวประกอบของ สิบสอง กัน นะครับ เมื่อเราใช้การคูณในการหาตัวประกอบแล้วเนี่ย เราต้องมาดูว่า มีจำนวนใดบ้างนะครับ ที่คูณกันแล้วได้ สิบสอง อ่านะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็คือ หนึ่ง คูณ สิบสอง นะครับ เท่ากับ เท่ากับ สิบสอง สอง คูณ หก เท่ากับ สิบสอง นะครับ ต่อไปอะไรเอ่ย อ่า สาม คูณ สี่ เท่ากับ สิบสอง นะครับ มีอะไรอีกไหม อ่าไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าจำนวนที่คูณกันแล้วได้สิบสองเนี่ยก็จะมีหนึ่งคูณสิบสอง สองคูณหกและสามคูณสี่นะฮะนะครับ เมื่อหนึ่งคูณสิบสองได้สิบสอง สองคูณหกได้สิบสอง สามคูณสี่ได้สิบสอง แสดงว่าเมื่อคูณกันแล้วได้สิบสองเนี่ยแสดงว่าจำนวนเหล่านี้ก็จะสามารถหารสิบสองได้ลงตัวนะครับ ดังนั้นก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ได้สิบสองนะครับ เป็นตัวประกอบของสิบสอง หรือจะพูดได้ว่าก็คือตัวประกอบของสิบสองนะครับ ได้แก่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และสิบสองครับอ่ะมันหาลงตัวยังไง และมาดูภาพนี้นะครับ จากตัวประกอบทั้งหมดของสิบสองนะครับ ที่ได้แก่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และสิบสองนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อหนึ่งหารสิบสองแล้วก็จะหารลงตัวได้เท่ากับสิบสอง เมื่อสิบสองหารสองก็จะหารลงตัวครับ คือเท่ากับหก สิบสองหารสามก็จะหารลงตัวคือเท่ากับสี่ สิบสองหารสี่ก็จะหารลงตัวก็จะเท่ากับสาม สิบสองหารหกก็จะหารลงตัวนะครับ เพราะเท่ากับสองและสิบสองก็แน่นอนครับ หารสิบสองได้ลงตัวคือเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็จะคือข้อสังเกตดูจากที่เราคูณกันเมื่อกี้นะครับ เมื่อถ้ามันคูณกันได้แล้ว แสดงว่าจำนวนเหล่านั้นเนี่ยก็จะหารสิบสองได้ลงตัวนะครับ จะมีเทคนิคข้อสังเกตง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการหาตัวประกอบเนี่ยก็คือในตัวประกอบเนี่ยก็จะมีหนึ่งอยู่เสมอนะครับ และจะมีตัวมันเองอยู่เสมอนะครับ และสุดท้ายนะครับ ตัวประกอบเนี่ยจำนวนนับของมันเนี่ยก็คือจะไม่เกินครึ่งนะครับ นอกจากตัวมันเอง สังเกตนะครับตัวประกอบของสิบสองเนี่ยก็จะมีหนึ่ง มีสิบสอง และมีหกที่เป็นครึ่งหนึ่ง และจะไม่มีตัวใดที่เกินครึ่งหนึ่งอีกแล้วนะครับ จะไม่มีเจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ แล้วก็เราต้องมาดูจำนวนที่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งว่ามีจำนวนใดบ้างที่คูณกันและได้สิบสองนะครับ นี่จะเป็นเทคนิคสั้นๆนะครับ ที่เราจะสามารถหาตัวประกอบได้ง่ายๆนะครับ โดยใช้วิธีการคูณเอาเรามาลงมือทำพร้อมกันนะครับ นักเรียนสามารถหยุดวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ได้ทดลองทำด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับได้หาตัวประกอบของจำนวนต่อไปนี้นะครับ ก็คือจะมี สิบ สิบสี่ และ สิบห้า สามตัวนี้นะครับ อะไรที่คูณ สิบ ได้ลงตัวบ้าง ก็จะมี หนึ่ง คูณ สิบ และ สอง คูณ ห้า นะครับ จะมี จะมีอยู่ สอง คู่นะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวประกอบของ สิบ ก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง ห้า แล้วก็ สิบ ครับ เช่นเดียวกันในข้อสิบข้อต่อไปนะครับ ก็คือหาตัวประกอบของ สิบสี่ นะครับจำนวนที่คูณ สิบสี่ ได้ลงตัวก็จะมีหนึ่งคูณหนึ่งคูณสิบสี่ นะครับ แล้วก็สองคูณเจ็ด นะครับ ดังนั้นตัวประกอบก็จะประกอบ เอ่อตัวประกอบของ สิบสี่ นะครับ ก็จะได้แก่ หนึ่ง สอง เจ็ด แล้วก็ สิบสี่ นะครับ ส่วน สิบห้า นะครับ ก็จะมี หนึ่ง คูณกับ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า สาม คูณ ห้า เท่ากับ สิบห้า นะครับ ดังนั้นตัวประกอบของ สิบห้า ก็จะเท่ากับ อ่ะ ขอโทษนะครับ ดังนั้นตัวประกอบของ สิบห้า ได้แก่ หนึ่ง สาม ห้า แล้วก็ สิบห้า ครับ อ่ะ เรามาดูจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปแยกตัวประกอบนะครับ อ่ะ เรามาหาตัวประกอบของ สอง ถึง สิบเอ็ด ก่อนครับ ตัวประกอบของ สอง ถึง สิบเอ็ด ก็จะนะครับ ของ สอง ก็จะเท่ากับ หนึ่ง กับ สอง ตัวประกอบของ สาม ก็จะเป็น หนึ่ง กับ สาม ตัวประกอบของ สี่ ก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ สี่ นะครับ ตัวประกอบของ ห้า คือ หนึ่ง กับ ห้า ตัวประกอบของ หก ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม และ หก นะครับ ตัวประกอบของ เจ็ด ก็จะเป็น หนึ่ง กับ เจ็ด ตัวประกอบของ แปด ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็ แปด ตัวประกอบของ เก้า ก็คือ หนึ่ง สาม เก้า ตัวประกอบของ สิบ ก็คือ หนึ่ง สอง ห้า แล้วก็ สิบ และตัวประกอบของ สิบเอ็ด ก็คือ หนึ่ง และ สิบเอ็ด ครับ อ่ะ ให้เรามาสังเกตนะครับว่าจำนวน สอง ถึง สิบเอ็ด เนี่ย มีตัวไหนที่มันเราดูว่ามันแตกต่างไม่เหมือนเพื่อนนะครับ มันไม่เหมือนตัวอื่น อ่ะ ก็จะมี สอง นะครับ มี สาม มี ห้า มี เจ็ด และ สิบเอ็ด ทำไมถึงแตกต่างล่ะครับ ใครตอบได้บ้าง อ่า ที่แตกต่างนะก็เพราะว่านะครับ ก็เพราะว่า สอง สาม ห้า เจ็ด และ สิบเอ็ด นะครับ มีตัวประกอบเพียง สอง ตัวเท่านั้นนะครับ มี สอง ตัวเท่านั้นเองก็คือ หนึ่ง และจำนวนนับนั่นเองนะครับ เราจึงเรียกจำนวนที่มีตัวประกอบเพียง สอง ตัวนะครับ เพียง สอง ตัวเหล่านี้นะครับ คือ หนึ่ง หรือตัวมันเองเนี่ย สอง ก็คือ หนึ่ง กับ สอง สาม ก็คือ หนึ่ง กับ สาม ห้า คือ หนึ่ง กับ ห้า นะครับ จำนวนเหล่านี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นจำนวนเฉพาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวให้เรามาหานะครับว่าในจำนวนนับเหล่านี้เนี่ยมีจำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาตัวประกอบกันก่อนนะครับ ไม่ใช่เราจะ เราจะเดาสุ่มๆมั่วๆเนี่ยไม่ได้นะครับผม อ่าตัวประกอบของสิบสองก็คือเมื่อกี้เราได้หากันแล้วก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง ตัวประกอบของสิบสามคือหนึ่งและสิบสาม ตัวประกอบของสิบสี่ได้แก่หนึ่ง สอง สี่ และสิบสี่ อ่าหนึ่ง สอง เจ็ด และสิบสี่นะครับตัวประกอบของสิบห้าคือ หนึ่ง สาม ห้า และสิบห้าตัวประกอบของสิบหกก็คือหนึ่ง สอง สี่ แปด และสิบหก ตัวประกอบของสิบเจ็ดก็คือหนึ่งและสิบเจ็ด ตัวประกอบของสิบแปดคือหนึ่ง สอง สาม หก เก้า และสิบแปดตัวประกอบของสิบเก้าคือหนึ่งและสิบเก้า ตัวประกอบของยี่สิบคือหนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบและยี่สิบ สุดท้ายนะครับตัวประกอบของยี่สิบเอ็ดนะครับได้แก่หนึ่ง สาม เจ็ดและยี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อกี้เราพูดกันแล้วว่า จำนวนเฉพาะเนี่ยคือจำนวนที่มีตัวประกอบเพียงสองตัวเท่านั้นคือหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวมันเองก็จะเหลือ สิบสาม สิบเจ็ดและสิบเก้านะครับจำนวนเหล่านี้ เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับ นี่นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะก็คือ ไม่ได้ยากครับคือเรา หาตัวประกอบก่อนนะครับแล้วก็เรามาดูข้างในว่าในตัวประกอบเนี่ย มีจำนวนเฉพาะอะไรบ้าง นะครับอย่างเช่นตัวประกอบของสิบแปด นะครับก็จะมีจำนวนเฉพาะคือสอง นะครับคือสาม นะครับอยู่สองตัว อ่าจะมีสองและสาม ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของสิบแปดก็คือสองและสาม ตัวประกอบของยี่สิบนะครับจะมีตัวประกอบเฉพาะก็คือสองและห้า นะครับดังนั้นตัวประกอบของ ตัวประกอบเฉพาะของยี่สิบก็คือสองและห้า และสุดท้ายนะครับตัวประกอบเฉพาะของยี่สิบเอ็ดนะครับก็คือ สามและเจ็ด นะครับ นะครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปเนี่ยเราจะมาติดตามในเรื่อง การแยกตัวประกอบนะครับ นักเรียนนะครับสามารถติดตามการสอนของคุณครูได้นะครับก็ในทาง Channel YouTube นะครับที่มีชื่อว่า KruFee ครับ Channel นะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอแรกของคุณครูนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ